สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำมะกรูดเชื่อมนะครับ ช่วงนี้มะกรูดออกเยอะและก็ดกมากครับ ก็เลยจะเอามาเชื่อมกินซะหน่อย ก่อนอื่นก็นำมะกรูดมาทำความสะอาดผิวครับ ผิวมะกรูดจะขรุขระ สิ่งสกปรกก็จะฝังอยู่ตามรอยขรุขระนั้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องทำความสะอาดให้ดีครับ เพราะว่าผิวมะกรูดเนี่ยเรายังเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก เมื่อขัดผิวดีแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดอีกสักรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะนำมาพักไว้ให้ผิวเขาแห้งดีครับ เมื่อผิวมะกรูดแห้งดีแล้วก็จะมาเริ่มปอกกันครับ การปอกนะครับเราจะเอาผิวที่มันเป็นสีเขียวๆออกให้หมดเลย ก็จะเหลือไว้แต่เนื้อขาวๆนะครับ ส่วนวิธีการปอกเนี่ยใครถนัดแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ จะเป็นมีดหรือว่ามีดสองคมก็ได้ เมื่อปอกเสร็จแล้วก็จะนำมาหั่นนะครับ หั่นครึ่งตามขวางออกมาลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้มะกรูดเราก็หั่นครึ่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาคั้นน้ำออก ในขั้นตอนการคั้นน้ำนะครับ ก็อย่าบีบแรงจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเนื้อเยื่อที่มันเป็นล็อกๆอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะฉีกขาด มันก็จะทำให้ไม่สวยนะครับ ส่วน เขาเรียกอะไร กลีบมะกรูดเนี่ย มันจะค่อนข้างลึกและเม็ดค่อนข้างจะเยอะ ต้องเขี่ยเอาเม็ดออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเม็ดเนี่ยมันจะเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาเราเชื่อมออกมาแล้วเนี่ย มะกรูดเราจะขมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาออกให้หมด นี่ฮะ ออกมาประมาณนี้นะครับ เมื่อเอาเม็ดออกจนหมดแล้ว เราก็จะมาล้างน้ำครับ ขยำขยำแบบนี้เลย ขยำแล้วก็บีบเทน้ำทิ้ง ขยำแล้วก็บีบเทน้ำทิ้ง จะทำแบบนี้อยู่ 3-4 น้ำนะครับ จะทำให้ มะกรูดของเราเนี่ย มันก็จะไม่ฝาด ไม่เฝื่อน ไม่ขมนะครับ อันนี้ก็ทำไว้กินเอง ก็เลยไม่ได้ซีเรียสในเรื่องที่จะต้องสวมใส่ถุงมือนะครับ แต่หากใครที่จะต้องทำเพื่อจำหน่ายเนี่ย ก็ควรจะใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดนะครับ หลังจากขยำล้างครบ4น้ำแล้วก็จะมาใส่เกลือป่น จะใช้เกลือป่นอยู่2ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาขยำให้เกลือกับมะกรูดเนี่ยเขาเข้ากัน ขยำนวดๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้เกลือเนี่ยเขาซึมไปในเนื้อมะกรูด มันก็จะไปช่วยลดความเฝื่อนความขมได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะแช่น้ำปูนใสไว้เป็นเวลา1คืนนะครับ พอดีขั้นตอนการทำน้ำปูนใสเนี่ยผมก็ลืมถ่ายไว้นะฮะ ก็ใช้ปูนที่เขากินนี่แหละครับ จะเป็นปูนขาวปูนแดงก็ได้นะครับ แช่จนปูนตกตะกอนนะครับ เหลือแต่น้ำใสๆข้างบน ก็เอามาเทแช่มะกรูดไว้ให้ท่วมก็พอแล้วนะครับ เนื่องจากจะต้องแช่ข้ามคืนนะครับ ผมก็กลัวว่าปูนเนี่ยเขาจะไปทำปฏิกิริยากับสแตนเลส ก็เลยเปลี่ยนภาชนะใส่ นะ ก็ใช้เป็น กระมังพลาสติก หาอะไรมาปิดไว้สักหน่อยนะครับ กันสิ่งสกปรกตกลงไปนะครับ ส่วนน้ำที่ได้จากการคั้นเนี่ย ผมก็จะไปเทผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับ กลิ่นหอมมากถนอมมือด้วย หลังจากแช่น้ำปูนใสไปแล้ว1คืนนะวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำการเชื่อมกันนะครับ ก็ ตั้งเตานะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ช่วงนี้จะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำตาลลงไป 500 กรัม หากใครชอบหวานน้อยก็สามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ แล้วแต่ใครจะชอบหวานมากหวานน้อย แล้วก็ใช้น้ำ1ถ้วยตวงนะครับ พอใส่ลงไปก็คนให้น้ำตาลมันละลายละลายสักนิดนึง คนสักนิดนึงนะครับ น้ำตาลจะได้ไม่ติดก้นกระทะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วนะครับ เราก็จะเทมะกรูดลงไป จากนั้นก็กดๆให้มันจมน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็เริ่มโคเลโคเลเลยนะครับ โคเลโคเลก็คือการคนนั่นเอง โคเลโคเลให้มันเข้ากัน ก็จะกวนไปจนน้ำตาลเริ่มงวดนะครับ แล้วก็มะกรูดเนี่ยเขาก็จะออกมาเนื้อใสๆแบบนี้ หากใครชอบให้เป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ สามารถที่จะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ ของผมใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ หรือว่าถ้าใครอยากให้มันมีสีเขียวเนี่ย ก็ใส่สีผสมอาหารลงไปได้นะครับ เพื่อที่ให้มันมีสีเขียวสักนิดนึง แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนผมก็ชอบแบบนี้เลยนะฮะ คนไปเรื่อยๆครับ คนจนน้ำตาลมันเริ่มตกผลึกนะครับ ถ้าใครชอบ เปียกๆก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบให้มันแห้งๆนิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็จะคนต่อไปอีกสักหน่อย เพื่อให้ น้ำตาลเขาตกผลึกแห้งเป็นเกล็ดนะครับ นี่ฮะ ออกมาลักษณะนี้เนี่ยผมพอแล้วนะครับ ได้ลักษณะนี้ก็พอละ ผมก็จะออกมาเรียงตะแกรง ไว้ให้มันแห้งแล้วก็เซตตัวนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ช่วงที่น้ำตาล เริ่มตกผลึกเนี่ย เริ่มแห้งเป็นเกล็ดเนี่ย ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะครับ นี่เดี๋ยวมาชิมให้ดูครับ หนึบๆ หอม หวานพอดีนะครับ ไม่ขมไม่เฝื่อน อร่อยมากครับ อย่าลืมไปลองทำทานกันนะครับ ได้ผลยังไงเนี่ย ก็ลองมาส่งกันบ้านกันได้นะครับ บ๊ายบาย